ไว้กินเขาหยังครับผู้ยัก
ต้มปลา
ต้มปลาต้มปลาหยัง
ปลาดุก
ปลาดุกโอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก แจ่วโอ้ นี่ปลาดุกผู้ใดต้มมาที่นี่
แล้ว หัวหน้าเต็ม
ฮะ
มันน่าเต็ม
หัวหน้าหยังก็ หัวหน้าต้ม
เต็ม
อืม
อืมหัวหน้าหยัง หัวหน้าโอ้หัวหน้าสายันโอ้เป็นคนต้มอืม
สายัน
เพราะว่าที่แป้งต้มเนาะ
<laughs> วันที่แป้งต้ม
สูตรปลาสูตรนี้คือสูตรปลาพันล้าน
อืม
เขาเห็ดขายเขารวยมาแล้ว สูตรพญปันต้ม
สูตรพ่อใหญ่ปันต้มพี่น้องครับ
สูตรพันล้าน
สูตรสูตรพันล้าน อันนี้บางหันสดน้ำบางหันว่าแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เพราะหยังวะตีเพราะว่ามันออกรสชาติคือจัง สมัยก่อนเฮาไหม
ต้มอยู่ให้อยู่นะ
ต้มอยู่ไห้อยู่หน้าสาสางขึ้นไหมไหมไหมหาแรงไหม อันนี้ต้มใส่
เป็นรสชาติแบบนี้
เอ่อต้มใส่หม้อ
ใช่หมอ
อ่า
ใส่หมอก็ไม่ใช่หมอสิกินยาเจ๊
อันนี้ก็
บ่แค่เดี๋ยวออกมาให้อยู่
ไม่ใช่หมอจะกินยาเจ๊
เออมากินนะอืม
ต้องใช้หมอ
ต้องใส่หม้อแต่ว่า
มีแค่ ต้มใส่ถุงยางเด้
ขยามสาปลานี่ ส่วนมากเขาเจ้าใส่หาปลาเข็งเด้
อืม
อ่าปลาเข็งจี้
เมื่อกี้ดังไฟไว้ท่า
เออ อืมดังไฟไว้ค่ะ ปลาดุกนี่บ่ บ่บ่ไข่นั่นดอกบ่ไข่อ่า
พี่ปลาคอน้อยปลาเข็ง
บ่ไข่จี้ปานใดหันบ่ไปแล้วนี่คิดพ่อพี่อ้ายไงอยู่บ้าน อ่า ลุงวิน เล่าไอ้ อ่าสิมักเฮ็ดหม่ำปลาไหม อืมสมัยเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เขาเฮ็ดหม่ำปลากันหม่ำปลาดุก โอ้ เขาเจ้าฟักใส่ปลาคอใส่เด้แดงจึงคือหมูได้ย่ำเอาบุญผีบุญแจกเขาอ่ะ แซ่บหลายแต่ว่า มาอยู่อุดรหนองคายนี่หลายปีแล้ว บ่ได้กินเทียหม่ำเลย เขาเจ้าฟักปลาดุกพี่น้องครับฟักปลาดุกแต่ต้องเป็นปลาดุกอันนั้นเด้ต้องเป็นปลาดุกไอ้นาบนปลาดุกเลี้ยง ฟักแล้วที่นี่ก็ เขาเจ้ามาหมักว่าหยังเฮ็ดละเฮ็ดหม่ำแล้วก็บัดที่นี่ฟักใส่ปลาคอใส่ให้มันแดงพอนะว่า แซ่บบ่ละ แซ่บยุ่นบ่
อืม
อย่าว่าใครกลัวไม่ดีดปากเด้อ
ละ
เนอะ
ละ
ยังก็ใครกลัว
อืม
ใครกลัวหยัง
คนเตะปากอย่าได้
เออ มาได้พี่น้องครับต้มปลาหุ่นๆครับ ต้มปลานี่กินได้คาบเดียวคนนี้หันบอกไปแล้วเนาะ แต่ว่าหันขันมันเฮาอยู่ตรงไห้ตรงน้าเฮากะ ใส่หมดแดงก็ได้เห็นบ่ เอาหมดแดงใส่ก็ได้ต้มใส่หมดแดง
บรรดาทานกินน้ำบ่ได้
เออโอ้ โอ้พี่น้องครับที่แรกว่าสิใส่หมดแดงครับแต่ว่าย่านบรรดาทานกินน้ำบ่ได้ป่ะนะ เพราะว่าผู้ยากนี่จะผิดคักก็คือ
มดแดง
มดแดงครับพี่น้อง ถ้าเอามดแดงต้มใส่ ปลาหรือว่าต้มใส่หยังก็แล้วแต่ล่ะ นั่นคือไปเฝ้ากันโลดอยู่โรงพยาบาล
เลือดดังวานออก
มันเป็นอย่างคือผิดมดแดงเนาะมอนี่เนาะ
ก็เป็นจอนฟ้อนเนี่ย
มันเป็น มันเป็นจัดฟันเลยผิดมดแดง
เป็นคู่อริกัน
โอ้เป็นคู่ลีกัน
เขาอยู่ในป่าน่ะจอนฟ้อนก็สิไปกินไข่มดแดง
โอ้ อืม
มดแดงน้ำจ่อตาจอนฟ้อน
อืม
จนบาดนี้มดแดงห้างนั้นมันเลยสาบแช่งจอนฟ้อนไว้
ว่าถ้าจอดฟันกิน
อขอให้มันมีเลือดออกดัง
มดแดง เราไม่เดียวดัง เคยไปเทียนแล้วไอ้ผู้ยักษ์ที่ว่ากินมดแดงเรียดอดัง
นะ
เป็นไรเทียบ่
หลายเดือน
เป็นไรเทีย
คันว่าเลือดออกดังก็เป็นพื้นเต็มตัว
เป็นพื้นเต็มตัวโอ้แพ้ขาดอยู่ตัวนี้ โอ้แสดงว่ามดแดงสาบแช่งไว้
กูแพ้แต่เมียกูทนดิ
อืม
อันอื่นกูกินได้หมด
แพ้
กูไปใกล้เมียนี่กูเป็นตุ่มรถ
<laughs>
โอ้ย เป็นเพื่อนกันต้องที่เพื่อนเตียง
เออเป็นพื้นก็ถีบลงเตียง อันนั้นเป็นแผลหรอกหาเปล่าถีบลงเตียงสิว่าเป็นพื้นยังไง
หมดแล้วเขาบ่อยนอนนั่น
เกี่ยวบนลำคนไหน
อืมเจ้าเจ้ามัน
ออกเข้ม
เอาเจ้ามาโผล่รถอีกแล้วมาใส่อีกสักหน่อยตัว อืมผมก็ใส่ ลางคนกับบาได้กินขลายผงชูรสมันบ่กินกับบ่ได้พี่น้องครับเพราะว่ามัน มีอย่างเดียวได้ที่เฮ็ดให้
ขาด
แนวแนวแนวแสบเออเฮ็ดให้หยังกินแสบแนวกินแสบ
ขาดผงชูรส ที่บอกให้เลยเข้ากับขาดโทรศัพท์
เออขาดผงชูรสเท่ากับขาดโทรศัพท์ แต่กี้คือพออยู่ได้อยู่บ่มีโทรศัพท์สมัยก่อนเขียนจดหมายหากัน เทวาสีเอียงก่อนเทวาสีตอบมาเลย มันแปลอาทิตย์เขาตอบมา
คุณแล้ว
บอกว่ามากิน ต้มปลา ดุกน้ำสายันเด้อ ต้องเขียนจดหมายไปแล้วก็จังสมาเฮ็ดมือละจดหมายสิมาเลยไปฮอดเขา
อืม
ให้เขาโอ้ย จดหมายฮอดเขารอรอมือเขาสิมาหาเขาโอ้จะมันยากเนาะ
แม่ง
เออยากสมัยนั้นยากครับว่าคุณยาก
น่ะ
ยากครับ เคยเขียนในขีดทานไฟใส่ถึงสังกะสีเลี้ยงเลี้ยงควายบ่เขียนว่าครูยักษ์รักน้องอ่อนสิไหมเคยเขียนบ่
โอ้ย
เคยบ่
บ่
เคยเนาะ โอเคพี่น้องครับตะกี้สังกะสี อ่าเถียงหน้าใดมีสังกะสีนะครับเดี๋ยวมุ้งสังกะสีบ่มุ้งหญ้าสมัยก่อนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขียนไว้เด้ อ่าหักกันจังซั่นหักกันจังซี่เด้ผู้สาวไอ้บ้านใกล้ๆกันมาเลี้ยงควายท่วมกันน่ะนะเลี้ยงงัวท่วมกันเลี้ยงควายท่วมกัน
อย่างนั้นแหละเขียนล้อกันว่า
เออ
พี่ยักษ์บวกน้องดาว
เออพี่ยักษ์บอกน้องดาวอืม พี่ยักษ์รักจังซั่นรักจังซี่แต่ว่าอันนี้ยังบ่ปานไหนเด้ลังเทียเขียนใส่สังกะสีไว้ว่า อ่า รักคนอ่าน เนี่ย อันนี้ก็ยังดีอยู่เนาะแต่ว่า ใครอ่านเป็นหมานี่ไหม
อืม
มันเป็นตาสั่งใครเด้กูอยากหูบอกมันเขียนได้วะ <laughs> กูสินำไปหยิก กลางวันมันจากบาทดอก
ก็แบบนี้เราเขียน
โอ้คู่อยากเขียน
มันราคาเนี่ย
ครับพี่น้องครับเออ มากินของกันเด้อบัดที่นี่สิปิดคลิปแล้วสิว่างกัน สิว่างกล้องแล้วครับ อืม ใส่กล้องตัวใหญ่ท้ายหลายก็เลยหนักมือครับ อืม อันนี้คือต้มปลาแบบเล่าๆครับ แบบอีสานบ้านเฮาครับ ลางคนเป็นหยังคือว่าต้มปลาแบบเล่าๆคนลาวกับคนอีสานกะเผ่าพันธุ์เดียวกันแหละพี่น้องว่าไปแล้วกันเลย อืมผ่านแยกประเทศซื่อๆดอก ห่างกัน บ่จักกี่เก้าเห็นบ่
น้ำ น้ำโขงขวางคัน
อืม
กายเฮาจะบ่สามารถ
อืม
ขวางคั่นหัวใจอ้าย
เออ หันว่าตะกี้คือพ่อ คือพ่อกับของ พี่ดอก มักสาวเล่า มักสาวเล่าหรอพอเขาเจ้าบอกว่าขันมักลูก ลูกสาวพออีหลีนะ
ใส่เป็นรอยแต่
ให้ร้อยขามของมาพะนะว่า ให้ร้อยขามของมาแล้วจังสิยกลูกสาวให้พะนะ ก็ร้อยไปคือกันเด้ ลูกสาวเขาเจ้าใส่กางเกงขาสั้นนั่งอยู่ฟังพุ่นไหมตีน้ำตีเอาขาตีน้ำต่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 ำอยู่ห้วยมุดใจเดียวเท่านั้นแหละเว้ยหอดพุ่นกักผู้ยักเลย กล้าวะ เจ้าใจเงาวะ <laughs> บ่กล้า ครับบ่เล่นบ่นัวหัวมวนพี่น้องครับบ่ได้หยอกพี่น้อง แล้วก็หยอกทาง คลิปนี้ละไปแล้วครับ เอาเอาตัวเจ้าไปใส่เอาคุณยังอิ่มไว้แต่ดูดิ ไปตัว โอ้พี่น้องคุณยังอิ่มแล้วครับปิดคลิปแล้ว